เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง Japan รอบที่แล้วใครพลาดไปนะครับผมรอบนี้สวยมากนะครับจริงๆ <laughs> ไม่ใช่แล้วงานผมดึงไว้ <laughs> จริงๆอะผมกะว่าจะเอาเอาส่งไปเก็บไปที่ต่างจังหวัดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร ผมเป็นพ่อค้าบางทีผมเก็บของไม่อยู่ เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ราคาผมให้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมจริงๆผมจะเปิด เจ็ดพันห้าร้อย ด้วยซ้ำเพราะว่ารุ่นนี้เขาเล่นกันถ้าสภาพนี้นะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับผมรุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นส่งขายที่เยอรมันนะครับผมคนที่ชอบเก็บวินเทจต้องมีนะนะครับผมตัวนี้เป็น Topsolid นะครับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังขึ้นสายเบอร์สิบเอ็ดเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ มาดูสภาพเลย จริงๆสองตัวนี้จริงๆไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผม ก็ไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยนะครับผม ซีรีส์ของ Vanguard ผมแจ้งไว้ก่อนนะ รุ่นนี้คัดเกรดเนื้อไม้ดีๆทั้งนั้นเลยมาทำของซีรีส์ของตัวนี้นะครับผม ลูกบิดเดิมๆของมันเลย Morris อ่า ตรงอาจจะมีตรงนี้ อ่า ลูกค้าดูไปด้วยนะ บางทีผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับผม อาจจะมองไม่เห็นจุดตำหนิตรงไหนลูกค้าก็สังเกตไปด้วย คือผมเป็นคนขายของเราขายให้มันจบนะครับผม เราไม่ใช่เด็กจะมาเล่นขายของแล้วเอาของตีกลับไปกลับมา อย่างนั้นไม่ใช่เหมือนเหมือนลูกค้าที่อยู่เกาะสมุย <laughs> อย่างนั้นไม่ได้นะครับผม ไม่ไม่เอานะครับ อันนั้นเด็กเพิ่งเริ่มหัดเล่นไม่ได้นะครับผม โอเค ข้อสวยเลยเป็นไม้มะฮอกนะครับผม ตัวนี้ back and side จะเป็นมะฮอกกานี ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผม สวยมาก มีตรงนั้นตรงหัวเมื่อกี้นะครับผม อ่า ด้านข้าง สวย ตัวนี้เสียดายมากเลยนะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยสองตัวนี้นะครับผม <coughs> โอเค ข้างหน้ามันจะมีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม เห็นไหม อ่า นิดเดียวแค่นี้เอง นอกนั้นสวยหมดเลยนะครับผม ก็อาจจะมีพวก อ่า เขาเรียกอะไร รอยเสี้ยนไม้ เห็นไหม อ่า จะมอง อ่า เนี่ย ให้หันไปหาแสงดีกว่า อ่า เนี่ย พวกรอยเสี้ยนไม้ เป็นธรรมชาติของกีตาร์วินเทจครับผม โอเค ตัวนี้ใครชอบเก็บก็รีบคว้าไว้เลยนะครับผม เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง Japan ผลิตที่เยอรมัน อ่า ผลิตที่ญี่ปุ่น ส่งขายที่เยอรมัน หลังๆ แถวๆบ้านเราก็ หลังๆที่แถวๆบ้านเราก็ไม่ค่อยเจอกันแล้วนะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผม เอ้ย อันนี้ เอ่อ เอ้ย ตัวนี้มัน เอ๊ะ ผมจำไม่ได้ว่าตัวที่ผมขายไปมันมีโลโก้แบบนี้หรือเปล่าวะ เพิ่งเห็น อ่ะ อันนี้เขาฝังไว้ใน fingerboard เลยนะ โย อ่ะ เป็นชื่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เฮ้ย เท่ดี เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สนใจพร้อมปิดก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับผม ฝากด้วยครับ